อันนี้คือลูกทำอาหารนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ วันนี้ลูกทำอาหารอีกแล้วนะคะ เขาทำอาหารเก่งนะคะ เข้าไปใกล้ๆก็ <laughs> กลัวมันจะระเบิดเนาะ นะคะ มาทานด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋านะคะ เป็นเนื้อหมูสันในทอดนะคะ เขาก็ทำสวยนะคะเพื่อนๆทำสวยมากเลย น่าทานนะคะ สวยงามนะคะ เขาเป็นคนชอบทำอาหารนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ